ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการ 31 กรกฎาคมนี้ธกส.จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ แต่จะเป็นพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มไหนได้รับสิทธิทุกคนหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ที่รอคอยการจ่ายเงินมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการจากสอนนะคะ คุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เตรียมรับเงินชดเชยในการจ่ายเงิน ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโอนเงินเข้าบัญชีช่วยเหลือนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ 69 บาทต่อตันในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีสนอประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แต่พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกอ้อยทุกๆท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เข้าร่วมโครงการ จะต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐ มีเงื่อนไขขั้นตอนในการรับเงินด้วย เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะล่าสุดนะคะ นายใบน้อยสุวรรณชาตรีค่ะคุณผู้ชม เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทรายหรือว่าสอนนะคะ ส่งหนังสือด่วนที่สุดเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 สำหรับฤดูปีการผลิต 2567/68 นะคะก็ระบุตามหนังสือเลยว่าอ้างอิงนะคะ ถึง 1-2 สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและก็น้ำตาลทรายนะคะ แจ้งให้จัดส่งเลขที่บัญชีนะคะ ของทางธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรของเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เข้าร่วมโครงการ และก็ชาวไร่อ้อยคู่สัญญาที่มีสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือพร้อมทั้งข้อมูลพื้นที่ปลูกอ้อยตามฤดูปีการผลิต 2567/68 แล้วก็คาดการฤดูปีการผลิต 2567/68 ความละเอียดที่มีการแจ้งไว้แล้ว 31 กรกฎาคมนี้จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของทางธนาคารธกส.ซึ่งสำนักงานนะคะก็เรียนว่ามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกำหนดจ่ายเงินชดเชยรอบที่ 1 ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ในการรับเงินที่มีเลขที่บัญชีของทางธนาคารธกส.ถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็จะเตรียมส่งให้กับทางธนาคารธกส.พร้อมโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและต้องดำเนินการเพิ่มเติมดังนี้นะคะ ถึงจะได้รับเงินแล้วก็กดออกมาใช้ได้ค่ะ 1 พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หากไม่สามารถสมัครได้นะคะ สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนนะคะ ผ่าน 4 ช่องทางได้แก่ เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย โลตัส บิ๊กซี แล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสร้าน 7-Eleven ได้ค่ะคุณผู้ชม 2 ก็คือจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนในการยืนยันตัวตน ณ สถานที่รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อย แล้วก็เขตบริการอ้อย แล้วก็น้ำตาลทราย เขตที่ 1 ถึงเขตที่ 8 นะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ ต้องสมัครสมาชิกระบบทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรมด้วย ทั้งนี้นะคะ หากการดำเนินการตามรายละเอียดในข้อ 1 ถึงข้อ 3 ไม่ครบถ้วน จะยังไม่ได้รับการโอนเงินตามเงื่อนไขนะคะ จึงขอความร่วมมือความอนุเคราะห์ท่านที่เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ แล้วก็แจ้งเกษตรกรชาวไร่อ้อยคู่สัญญา ที่มีสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือตามเงื่อนไขดังกล่าว ให้ดำเนินการเร่งด่วนที่สุดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม มาจริงใจจริงแน่นอน 31 กรกฎาคมนี้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ร่วมแสดงความยินดีด้วยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เงินสดจะถูกโอนตรงเข้าบัญชี แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่นันนำเรียนให้ทราบนั่นเองค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ